สะดวก
อ่ามื้อนี้มาพบกับอ่า
อาจารย์
อาจารย์
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง
โอ้โหเจอโดยบังเอิญ
อ่าสมัยตะกี้เนาะ
ค่ะ
พ่อเพิ่นเดืออยู่เนาะแต่เพิ่นก็บ่ให้ข่าวสักเทื่อพี่น้องแต่มื้อนี้บ่รู้ว่า
อืม แม่น อืม อ่า
อ่าสิบังเอิญจังไดพี่น้องเด้อ
อ่ะสวัสดีเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมเนาะ
ค่ะค่ะ
พี่แอดมินทั้งสองช่องครับผมขอ
ครับผมเนาะ
ค่ะ
สวัสดีและ เอฟ ซี เฮาครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอา ครับผมอาจารย์ครับได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาฟันเลย
อืม
ครับผมเก้าสองรับทรัพย์
วันเลย อืม
เรียบร้อยครับผม เอฟ ซี เฮารับทรัพย์เรียบร้อยเก้าสองตัวเดียวชุดเดียว
เก้าสองรับทรัพย์
ครับผม
ปาดโทษปาดโทษ
สิบเจ็ดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารับทรัพย์เรียบร้อยแล้วครับผม
อ
อืม
ชุดืเดียว
มอืมอืมอืมแต่นั่นน่ะเพิ่นแม่นมาแต่สายฟันบ่ครับ
แม่นมาจังไดก่อน
มาแต่ไหน
กา
แนวทางที่ให้มานี่
กาฟันนี่ก็มีชวนคือเป็นดังสายปูเฮาคือเก่าแต่
ค่ะ
ครับผม
สิเว้ากะละมาตะพูดแห่ดอนปูตาน้องบัวบานจุ่มซีคือสายปูเฮาคือเก่า
ครับผม ครับผม
อืมค่ะ
ที่ที่เพราะว่าผมก็เดินทางอยู่เส้นนี้คือเอา
ค่ะ
อ่าอ่าอ่าลูกหลานอยู่นี่พร้อม
ก็เป็น ครับผมก็เป็นสายปูเฮาให้
ครับ
ให้ เอฟ ซี เฮารับทรัพย์ก้อนโตร่วมอนุโมทนาผลบุญร่วมกัน
อืม
ครับผม
ก็เลยได้รับทรัพย์ก้อนโตคือเก้าสองงวดที่ผ่านมาสิบเจ็ดมกราคม
เอ้ยเม็ดเดียวเลย
ปีหกห้า ถูกต้องครับผม
ปาดหงาบ่พี่น้องบาดเนี่ย
อืมตามจนเจอบ่ไหมหาจนพ่อตัว
ตามจนพ่อ เอออืม
แล้วบัดนี้อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
ครับกะ
<laughs> เอางวดนี้
อ่า
อ่าวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ย
อ่าตุ๊ดจีนพร้อมได้ไหม
ตรุษจีนพร้อม
อืม
ครับผม
ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เม็ดเดียวตัวใดครับ
ก็คืออักษรมงคลวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ว่าศักดิ์สิทธิ์จะให้ชุดเดียวคือเก่ายังเน้นชุดเดียวคือเก่าครับผม
ครับผม
ให้ เอฟ ซี เฮาพร้อมรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนที่
อ่า
อืม
ผมจะให้งวดวันที่เพราะว่ารัฐบาลไทยรัฐบาลไทยของเฮางวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่จะ
ค่ะ
เออ
ออกตรงกับวันอาทิตย์สิบห้าค่ำคือเวลาดีหรือภาษาบ้านเฮากับ
อ่า
เอฟ ซี กับพ่อเข้าใจคือย่ามดีคืออยู่ระหว่างรัฐบาลให้ประกาศรางวัลที่หนึ่งสองตัวไทยและ
อ่า
สองตัวบนคือเวลาสิบห้านาฬิกาไปประมาณยี่สิบกว่า
ครับผม
แม่น
เป็นเวลาดีของวันอังคารที่รัฐบาลไทยเขาออกวันนี้
ครับผม
อักษรมงคลที่ผมจดไปให้ใน เอฟ ซี เจอที่ไหนฟาดเลยแตกเนี่ยหรือลงทุนหยิบไปเลยครับผมรับทรัพย์ก้อนโต เอฟ ซี เฮาจะอ่าจ่ายตังค์หรือบ่จ่ายตังค์ก็คือคือแล้วแต่ เอฟ ซี เฮาจะ
อืม
ลงทุนไปนะครับคือความรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนที่ผมบอกไว้แล้วว่ารัฐบาลไทยเฮาออกออกวันนี้คือตรงกับวันอังคารเวลาดีก็คือสิบห้านาฬิกา
อ่า อ่า
ครับเนี่ยสิบห้านาฬิกาอ๋อ
ไปแล้วครับผม ครับผมก็คือลงทุนเดี๋ยวนี้เลยผมจดให้พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
เอา เออ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ให้ฝ้าวเลย
และถูกต้องครับถูกต้องเพราะ
อืม
เพราะรัฐบาลไทยมันแตกแน่นอนครับผมคือ
โอ
น่ะ
วันวัน้ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่
หนึ่งกุมภาค่ะ
อักษรที่ผมจดให้นี่
อ่า
เอฟ ซี เฮาเอาไปลงทุนเลยครับผม
น่ะ
อ่าจะจดแล้วนะคะ
ว่ามือนี่อยู่เดือนคิวเด้อคิวให้คิวคิวเด้อ
โอ
แน่นอนครับผมรับทรัพย์แน่นอนครับผม
้
อืม
ชุดเดียวครับผม
อืม
เอาเป็นเศรษฐีป้ายแดงไปรวบพี่น้อง
ครับผม
สำหรับอ่าแนวทางของ
แต่ว่า เอฟ ซี เฮาต้องลงทุนดีครับผม
อ่า
อ่า
เบิ่งซื่อๆบ่ได้นี่เนาะ
อ่า
ครับผมผมบอกแอดมินนวลเอ่อเอ่อเอ่อช่องช่องที่ติดตามผมนี่ลงทุนไปเพื่อนก็รับ
ครับผม
อ่า
ทรัพย์ก้อนโต
อื
ครับผม
มสลักไปพร้อม
กะ
สลักไว้เลยนะคะเนี่ยอืม
อัดคือครับผมคือออสักชิดคือจังสี่ครับผม
อ่า
อ๋อ
ผม
อ่าที่มา
ศักดิ์สิทธิ์
ผมให้ชุดเดียวเลิกดีย่ามดีผมบอกไปแล้ว เอฟ ซี เฮาหรือพี่แอดมิน
ครับผม
ทุกช่องนี่จะลงทุนก็บ่ได้ว่ากันจะกลับหรือบ่กลับบนบวกล่างก็ได้แต่ว่าผมเน้นเก้าเกตชุดเดียวแค่นั้นครับผม
ครับผม
เพราะพ่อเข้าใจว่าครับที่เ
อื
อื
ม
พราะว่าเวลาเลิกย่ามผมบอกไปแล้ว
ม
อืม
อ่า
เอฟ ซี เฮาจะจะลงทุนก็ให้ลงทุนแต่ผมจดเลยแล้วท่านจะกลับบ่
อืม
อ่า
กลับจะบนบวกล่างก็เรื่องของท่านแต่ว่าผมให้เน้นคือเน้นว่าเน้นเก้าเกต
อ่า
อืม
เพราะว่าเวลาดีช่วงนั้น
อ่า
ประกาศรางวัลออกมาก็คือรับทรัพย์ก้อนโต
อื
แน่นอนครับผม
อืม
ม
ก็คือชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้น
อืม
ครับผม
คัดเป็นตัวอื่นเป็นของปลอม
ก็ถูกต้องครับผมแต่ว่ามันมีบนบวกล่าง
อืม
อ่า
อ่า
ท่านจะบนบวกล่างก็ได้หรือคือเน้นเก้าเกตนะครับผมคือเข้าใจ
อ่า
ครับผม
จริงๆแล้วนะครับผม
อ่าฝ้าวไปยิบสลากไว้
อ่าพิ อืม
ถูกต้องครับ
ผู้ใดเห็นคลิป
พิจารณาเลย
ผมรับทรัพย์
แล้วแม่นด่วนด่วนด่วน
พิจารณาเลย
ทรัพย์รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
โอ
อืม
ครับผมแต่ยังยังพอหาท่านครับผม
้ อืม
อืม
รัฐบาลไทยเขาออกวันอังคารนี่ยังพอหาท่านอักษรมงคลที่ผมจดให้นี่รับทรัพย์แน่นอน
อืม
รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนครับผมร่วมอนุโมทนาผลบุญร่วมกัน
ครับผม
ค่ะ
เอาเป็นจังไดกะ
รอติดตามอืม
เนาะ รอติดตามไปนำกันอ่าสิเม็ดเดียวคือยังที่ผ่านมาบ่พี่น้อง
เออ อ่า
อ่าซาจนจนซาจนจน
อักษรมงคลแมน โอ
อ่ามาผ่านช่องอ่า
้
กะกะปาก
ทางแอดมินสิเป็นจังไดอืม
อ่ะฝากอะไรคะท่านอาจารย์
กะกะเอฟ ซี ที่ร่วมอนุโมทนาผลบุญของผมงวดก่อนที่เก้าสองฝากเอ่อเงินมาลงเอ่อเงินมาทำบุญผมก็ทำมาให้แล้วกะ
เอา
ค่ะ
เอาปัจจัยปัจจัย
ขอขอบคุณหลายๆครับผมปัจจัย้ที่ที่เป็นอ่าฝากมาให้ผมนี่
โอ
โอ้มี เอฟ ซี ส่วนตัวแล้ว
โอ้มีเอฟซี
ครับผมก็เลยขอฝากผ่านช่องนี้ไป
อืม
ค่ะ
ครับผม
พี่แอดมินไปบอกว่าผมร่วมทำบุญให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
คืองวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่ความ
อืม
อืม
รับทรัพย์ก่อนโตไปน้ำออศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับผม
อ๋อ
ครับผม
อศักดิ์สิทธิ์
ขอให้ติดตามพี่แอดมินไปเรื่อยๆครับผม
อ่า
ครับผมเอาแอดมินก็
เอฟซีห้ามจะได้รับทรัพย์แน่นอนครับ
แอ แอดมินก็จะไปติดตามให้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ้
โอ
อ่าเนาะแล้วก็
อศักดิ์สิทธิ์นะคะมาเอง
อ๋อศักดิ์สิทธิ์จำชื่อนี่จำไว้ดีๆ
จำชื่อไว้โอ้
เออ
อ่าวันนี้ก็เจอกันโดยบังเอิญค่ะกับอศักดิ์สิทธิ์
<laughs> เมื่อนี้พ่อจะเลยเบิดบ่ได้พ่อกันเป็นปีแล้ว
เออเป็นปีเพิ่นก็สิลืมแต่ว่าแอดมินบ่ได้เปิดแมสอาจจำบ่ได้เพราะว่าความสวยอาจจะไลฟ์ไปโพดเกินไป
อ่า มา เออ <laughs>
ครับแต่ว่าอาจารย์สี่ขอฝากอีกนิดนึงครับ
ค่ะค่ะ
ว่า
คือวันที่ยี่สิบเก้ายู
ถ้ามันยา
กุดแฮกะ
เปิดเปิด
ฟางศิลาเลิกเสาเอก
แก้วอะไร
ครับผม
อุโบสถกะกะเจออาจารย์ได้นัดพบคือได้ได้พบอาจารย์นักชิดแน่นอนครับผม
ไก่ได้
โอ้
อ๋อมันนั่นก็
ยี่สิบเก้าครับผมยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
อืม
กุดแฮครับผมว่างศิลาเลิกอุโบสถครับ
โอ
อืม
ผม้ เอฟ ซี ว่า
ก็ ก็จะได้ไปเจอกันที่หุ้น
เห็นศักดิ์สิทธิ์เห็นออศักดิ์สิทธิ์ครับผม
โอ้อ๋อศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่พุ่น้อ๋อ
โอ
ครับผม
เนาะสิโพอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะเข้าใจแล้ว โอ้
ครับผม
โอ้สิโพอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมแต่ว่าอักษรมงคลก็ยืนยันบ่เปลี่ยนยังตัวเก่าคือครับผมเนี่ยก็
แล้วก็ เออ
เออ
ยืนยันคือเก่าครับว่าเป็นเก้าเกตความรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอนเพราะ ผมบอกไปแล้วเลิกดีเวลาดีวันออกของ
อ่า
งวดวันที่หนึ่งนี่ก็คืออักษรมงคลก็คือ เก้าเกต รับทรัพย์
เก้าเจ็ดนะคะแคปภาพแคปภาพ
ก้อนโตแน่นอนครับผมลงทุนเลยครับผม
อืมลงทุนได้เลยด่วนด่วนด่วน
พิจารณาครับผม
พร้อม
อืม
รับทรัพย์ก้อนโตอนุอนุโมทนาผลบุญร่วมกับออศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับผม
อืม โตที่ให้มาเนี่ยบ่แม่นแนวทางได้อพี่น้องเด้อ
อักษร
เออไว้แนวทางมาเอง
ให้ไปลงทุนได้ทันที
โอ
ถูกต้องค้รับผมฟังฟังฟังให้เข้าใจเลยครับ
นั่น
เออ
ครับผม
แล้วก็มาเอาเข้าใจเข้าใจคือผมให้คืองวดก่อนนี่เก้าสอง
อืม
อืม
ผมให้ไปลงทุนเลย
เออ
การลงผู้ลงทุนก็ได้ร่วมอนุอนุโมทนาผลบุญกับออศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
คืออักษรมงคลงวดนี้ออกวันอังคาร คือเก่าครับผมตรงเวลาย่ำดีคือสิบห้านาฬิกายี่สิบกว่านาที
อ่ะ อืม
อืม
อักษรมงคลที่ผมจดให้ไปนี่พร้อมรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
อืม เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางนำกันเนาะ
ค่ะ
มันเป็นแนวทางเอาไปลงทุนได้เลย
อืม
ถูกต้องครับ
ครับผมเพราะว่าเพิ่นแม่นอีหลี
อืม
ฟันเม็ดเดียวเลยงวดที่ผ่านมาเนาะเอามาเจอกับทางช่องอ่าแอดมินมาพ้อเพิ่นโดยบังเอิญ อ่า งวดนี้เพิ่นสิแม่นคือเก่าบ่พี่น้อง
อ่าก็ติดตาม
ติดตามไปนำกันเนาะ
เอาขอบพระคุณหลายๆนะคะเนาะ
อ่าขอบคุณแนวทางเพิ่นหลายๆเนาะเพิ่นเบรกจนลากล้อพี่น้อง
โอ้
อ่าผ่านไปว่าซั่นแอดมินควักนำกับบ่ทันเนาะเอา
เกือบพลาดช็อตเด็ดทำไมเอง
เออเกือบพลาดเกือบบ่พ้ออาจารย์ดัง อ่า
จับตัวยากเลย
อศักดิ์สิทธิ์
เออ
เก้าเจ็ด
แมน
ฟันเม็ดเดียวเนาะพี่น้องเด้อ อ่านอกถ้าแม่นตัวอื่น
อ่า
คือของปลอม เพราะว่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มีตัวเดียวเท่านั้น
อืม โอ้บ๊ายบาย
อ่าเอาตามนั้นครับผมเนาะ อืม
อ่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางที่เพิ่นให้มาเนาะเอา เป็นบุญของทางช่องนะพี่น้องเด้อ้
โอ
ที่มันในบ่พอเพิ่นเนาะอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์
อืม เออ
อ่าอย่าพลาดเนาะ
จะพลาดเอามา
รอติดตามไปเรื่อยๆงวดสองงวดสามมาสิเป็นจังได
เออ อืม
สำหรับปีหกห้าเปิดปฐมมาเลิกมาแล้ว
เออ
คือเม็ดเดียว อ่า
อืม
งวดที่สองพี่น้อง
อืม
กุมภาพันธ์เลิกย่ามย่ามดีก็คือ
เพื่อจะให้จักงวดโอ้ลืมถาม
ฮะ
อาจารย์จะให้จักงวด หรือไปเรื่อย
คือประมาณสามงวดคือที่แน่นอนที่สุดดีคือสามงวดแน่นอนครับผมแน่นอนสามงวด
ๆว่างวดที่อะไรคะเนี่ย
เออคือ
แต่ว่าจะอักษรมงคลจะให้ไปเรื่อยๆอยู่แต่ว่าเพื่อร่วมอนุอนุโมทนาผลบุญ
น้ำกัน
ร่วมกันครับผม
เป็นงวดที่เท่าไรคะนี่แอดลืมถามโอ้
งวดที่สองครับผมรับทรัพย์แน่นอนครับเอฟ
โอ
ซี ลงทุนเลยครับ
้
โอ้เพิ่งจะงวดที่สองเองมาเอง
ผม
ก็คือแม่นยำที่สุด
เฉพาะปีนี้ครับผมนี่
อืม
แม่นยำที่สุดคือสามงวด
ครับผม
แต่ว่าก็ใส่ต้องงวดอยู่
ถูกต้องครับผม
ให้ไปเรื่อยๆ
อืม
ครับผมถูกต้อง
แต่ว่า สามงวดนี่ก็คือ เด็ดสุดๆ
รับทรัพย์แน่นอนครับผม
อืม
ที่แอดมินก็ดี เอฟ ซี ของท่านนี่ไปลงทุนนี่รับทรัพย์แน่นอน
อืม อืม
เอาพี่น้องเอ้ยบาดนี้เอาชัดเจนแล้วอีดีแหละพี่น้อง
อืมชัดเจนอ่ะ
ชัดเจนแล้ว อืมเอาตามนั้นได้อพี่น้องสามงวดนี่คือ
อันนี้คืองวดที่สองเนี่ยมาให้
อ่างวดที่สอง
แมนยังไม่ทันได้ซ่า
อ่า การันตีเลย
แมน
อ่ารับทรัพย์แท้ เป็นเศรษฐีป้ายแดงแท้
โอ้
อ่าเอาตามนั้นครับผมเอาขอบคุณอีกครั้งครับผม
ค่ะ
อ่า
อ่าสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
อย่าบ่มีโศกนะนี่แอป
<laughs>